สวัสดีค่ะพี่ซีโป้ออยันโงยัง,มยยงแม่ไทยนสักการะเมื่วัยปมากเพียงปารีเชพี่ซีลาอยู่เดะมารับของมารับของมารับของรับอยู่ดเดะและแขนาสาใต้ใบสนีสาใต้ใบสนีใบสนีพี่ซีเท่าโป้เดะแพ็คของ แพ็คของแพ็คทโปโบเลยของดิซแพ็คของเลม่าดัมโมไซไซทูแล,แล,ลก็ลเซนลยเซนลเซนลยเซนเซนสุดาย,ยียเราพี่บาลชิชกูกูราบดิซี่และคนารับของแทนรับ ของแทนรับเลขคะแนของพิซีแทนสุรากูซารับของแทนรับของแทนพองอยินเส้นละโทรมาก่อนโทรมาก่อนโทรพงเส้นนะมาละได้ก่อนอยินโทรมาก่อนพองอญญเย็นเส้นละปาริม,มามาตัวดันเลสั่งอะไรไป สั่งอะไราไปสั่งมาเดะอะไรปาเล่ไปสุดตัวบอกเช่ยสั่งอะไราไปส่งล่ะครบไหมครบไหมพี่ซีส่งล่ะของครบไหมเอเนียมาตัวยาระพี่ปลาเล่เช่ยครบไหมนี่เดะช้าช้าช้าส่งของช้าพี่ซีโบราณน,นี่เดะเอลูกมีเช่ยช้านี่เดะ เมียนซันเดรถเร็วรถเร็วส่งของรถเร็วมากป็ซีโปะ yeah, e, ระย้นเมียนซันเด้ออไรมาตรงยาบาลเช่อรถเร็วเมียนซันเด้และขันไดลุมไชิบูไม่มีผู้รับไม่มีผู้รับไม่มีมิชิบูผู้รับสวัสดีและขันเและขันไดนยาชิไดดูบอเช่ไม่มีผู้รับเสตตัวยโลมยาบูติดต่อไม่ได้ ติดต่อไม่ได้ติดต่อเสตว,เว์เดไม่ได้ไมียาบูติดต่อไม่ได้เสตว์ลบมียาบูเบตูกะตาวนจูมาเลใครจะรับผิดช,ชอบใครจะรับผิดช,ชอบรับผิดช,ชอบสลรตาวนอวนยู่ได้ใครสลรเบตูบอช,ชใครจะรับผิดช,ชอบโปโลบีบีส่งเรียบร้อยแล้ว ส่งเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยเสื้อพีซีแอลลูพี่บายอะไรเช่ส่งเรียบร้อยแล้วโปโลพีบีโปตู่ก็ผู้ส่งผู้ส่งผู้ส่งโปตู่ส่งสำหรับโป้อะพ่บอเช่นและขันตู่ก็ผู้รับผู้รับ,ร,บรับสำหรับและคะแนนผู้รับอ่า 那肯定是得买来血的了，觉的没在人明明先被才发现。